สวัสดีครับพี่น้องอัปเดตสภาวะอากาศและเส้นทางฝนกันในวันนี้นะครับเช้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม 2565 นะฮะ วันนี้ประเทศไทยจะมีฝนกระจายเท่าๆกันนะฮะในเกือบทุกๆภาคนะครับจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่แผ่ปกคลุมเต็มระบบฮะ หนักเบาก็ว่ากันไปตามแรงลมฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นก็ตามคำขอฮะไปดูสถานการณ์ลำน้ำและน้ำในเขื่อนตามที่หลายท่านเรียกร้องกันมานะฮะเอาแบบคร่าวๆสั้นๆแต่เข้าใจตรงกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาอันมีค่าของพี่น้องทุกท่านนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องที่ลุ่มน้ำสายหลักโดยจากภาพนะฮะเป็นภาพรวมเห็นนะครับทั้งประเทศ จะเห็นว่าภาคเหนือของเรานั้นระดับน้ำยังน้อยฮะในขณะที่ภาคอีสานระดับน้ำในลุ่มน้ำยังคงปกติแต่พอมาดูเส้นเลือดใหญ่ ของภาคกลางฮะ อย่างลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะจะถือว่าระดับน้ำอยู่ในสภาวะที่น้ำน้อยวิกฤตเลยนะครับสีแดงเลยนะฮะ หากแยกออกมาเป็นสายนะเป็นสายสำหรับ เป็นภาคนะฮะก็ไปดูสำหรับภาคเหนือก็จะเห็นว่าแม่น้ำปิงนะฮะแม่น้ำปิง แม่น้ำยมนะอันนี้แล้วก็แม่น้ำวังนะฮะสามแม่น้ำนี้มีระดับน้ำจัดว่าน้อยนะครับ ไหลผ่านจังหวัดไหนบ้างอันนี้ไม่ต้องบอกแล้วครับพี่น้องในพื้นที่รู้ดีกันอยู่แล้ว แต่แม่น้ำน่านนะเป็นแม่น้ำสายเดียวในทางภาคเหนือที่ณวันนี้ยังคงมีระดับน้ำที่ปกติ เห็นไหมครับตามภาพโดยภาคกลางนั้น ก็แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำน้อยวิกฤตฮะตอนนี้ในขณะที่ลุ่มน้ำในภาคอีสานนะภาคอีสานหมู่เฮานะครับ อย่างลุ่มแม่น้ำชีบนเป็นไงครับนะแล้วก็ลุ่มแม่น้ำชีล่าง ลุ่มแม่น้ำมูลบนแล้วก็ลุ่มแม่น้ำมูลล่างระดับแม่น้ำสำคัญสำคัญก็มีระดับน้ำปกติฮะทางภาคอีสานตอนนี้ โดยที่เราไปดูสถานการณ์ปริมาณน้ำในเขื่อนกันเลยนะครับ สิ้นสุดณวันที่ 11 พฤษภาคม 2565 คือเมื่อวานนี้ฮะอธิบายสีนิดนึงที่พี่น้องเห็น ก็เป็นปริมาณของน้ำที่กักเก็บไว้ณปัจจุบันฮะโดยสีเหลืองนั้นก็เป็นระดับที่วิกฤตนะเหลือน้ำในเขื่อนเพียง10% ถึง 30%ของความจุอ่างนะ สำหรับสีเขียวถือว่าปริมาณยังน้อยฮะถือจัดว่าน้อยเลยนะครับสีเขียวอยู่ที่40% ไม่เกิน 50% ฮะไม่ถึงครึ่งอ่างว่างั้นนะครับ โดยที่สีน้ำเงินนั้นมีปริมาณพอใช้ ก็คือโอเคเลยล่ะคือ50%จะไปจนถึง 70% แต่ก็เติมได้ก็ดีนะครับสำหรับสีแดงนั้นมีระดับน้ำ 80% ขึ้นไปก็คือใกล้เต็มความจุของอ่างแต่ก็ไม่วิกฤตนะครับ เห็นภาพโดยทั่วประเทศแล้วเป็นไงครับพี่น้องจะเห็นว่าน้ำในเขื่อนนะน้ำในเขื่อนโดยทั่วไปยังถือว่ามีน้อยฮะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานบนนะครับแล้วก็มีน้อยจนวิกฤตเลยหลายเขื่อนก็อยู่แถวๆไหนฮะภาคตะวันออกของประเทศไทยเรานี่เองเห็นไหมครับ โดยมาดูรายภาคกันครับ เริ่มที่ภาคเหนือนะครับเขื่อนที่ภาคเหนือเนี่ยจัดว่าน้ำยังมีน้อยปริมาณน้ำไม่เกิน 50เป็นสีเขียวๆของความจุอ่างนะก็จะเห็นมีเขื่อนไหนฮะเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะแล้วก็มีเขื่อน สิริกิติ์ที่อุตรดิตถ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนพิษโลกฮะ แล้วก็มามีเขื่อนแม่มอกลำปางแล้วก็เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากทั้งหมดเนี่ยมีปริมาณน้ำเก็บกักยังน้อยฮะยังถือว่าน้อยไม่ถึง50%นะโดยที่ปริมาณน้ำกักเก็บพอใช้50%ขึ้นไปไปอยู่ที่2เขื่อน ก็คือเขื่อนกิ่วคอหมาแล้วก็เขื่อนกิ่วลมที่จังหวัดลำปางนะ เอามาดูพื้นที่อีสานกันครับซึ่งจะเห็นว่า ก็มีเขื่อนที่จัดว่าปริมาณน้ำน้อยอะน้ำน้อยแบบเข้าขั้นวิกฤตเลยก็มีอยู่เขื่อนหนึ่งคือไม่เกิน 30% นั่นก็คือ เขื่อนห้วยหลวงนะที่จังหวัดอุดรธานีฮะโดยก็ยังมีน้ำปริมาณน้ำน้อยยังอีก4เขื่อนฮะซึ่งไม่ถึง 50% ก็คือเขื่อนอะไรฮะเขื่อนน้ำอูนนะเขื่อนน้ำพุงที่เมืองสกลนคร แล้วก็เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์เขื่อนอุบลรัตน์ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะอันนี้ก็คือน้ำยังน้อยฮะแล้วก็มีปริมาณน้ำระดับพอใช้ก็คือ 50% ขึ้นไปภาคอีสานก็มีเขื่อนจุฬาภรณ์ที่ชัยภูมิเขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำพะเพิงและเขื่อนมูลบนและเขื่อนลำแซะฮะซึ่งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาฮะ แล้วก็มีเขื่อน นางรองฮะลำนางรองบุรีรัมย์ก็มีปริมาณน้ำเก็บกักเก็บอยู่ที่ระดับปกติเช่นกันนะอ๋อลืมไปเขื่อนหนึ่งนะครับพี่น้องเขื่อนสิรินธรนะเขื่อนสิรินธรที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีปริมาณน้ำ พอใช้ได้นะครับ ไปดูภาคกลางกันครับปริมาณน้ำในเขื่อนยังวิกฤตนะฮะที่ไหนครับก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฮะยังไม่ถึง 40% เลยครับ สำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดสระบุรีโดยที่เขื่อนทับเสลาที่อุทัยธานี ก็ยังมีปริมาณน้ำน้อยครับน้ำน้อยมากก็คือไม่ถึง 50% ส่วนอีก3เขื่อนที่เหลือคือเขื่อนกระเสียวที่สุพรรณเขื่อนวชิราลงกรณ์กาญจนบุรี มีน้ำปกตินะฮะก็คือ50%ขึ้นไปในขณะที่เขื่อนศรีนครินทร์ที่อยู่เมืองกาญนะฮะน้ำมากฮะถึง80%ขึ้นไปเลย ในภาคตะวันออกฮะก็มีเขื่อนน้ำน้อยวิกฤตอยู่3เขื่อนนะฮะภาคตะวันออกนี่เยอะสุดคือเขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายกเขื่อนนฤบดินทรจินดาปราจีนบุรีแล้วก็เขื่อนคลองศรียัดฉะเชิงเทรานะฮะ โดยที่เหลือเป็นเขื่อนที่ ระดับน้ำกักเก็บปกติฮะ ปกติเลยก็ได้แต่เขื่อนบางพระฮะชลบุรีเขื่อนหนองปลาไหลและเขื่อนประแสที่จังหวัดระยองนะฮะ โดยเขื่อนในพื้นที่ภาคใต้ทั้งภาคใต้บนภาคใต้ล่างไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรีเขื่อนปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์รวมถึงเขื่อนรัชประภาสุราษฎร์ธานีและเขื่อนบางลางยะลาในพื้นที่ใต้ล่าง มีระดับน้ำเก็บกักเก็บพอใช้ก็คือ50%ขึ้นไปนั่นเองดังนั้นสรุปว่าน้ำยังน้อยฮะโดยเฉพาะภาคเหนือ กลางตะวันออกฮะตกมาเลยนะครับฝนตกมายาวๆเลยไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะเขื่อนยังเหลือรับอยู่ยังไงผ่านเดือนนี้ไปเราไปส่องกันใหม่เดือนหน้าดีไหมครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมเตือนกันแล้วครับ กลับมาดูลักษณะอากาศประเทศไทยวันนี้กัน ตามฟอร์มฮะเราไปส่องแนวลมบน500เฮกโตปาสคาลกันก่อนฮะทรงลมบนวันนี้เป็นไงครับ พัดเป็นลมตะวันตกและตะวันตก เฉียงใต้ฮะปกคลุมตอนบนของประเทศไทยไปทั้งหมดแล้วก็ด้านล่างพัดเป็นลมใต้เลยนะฮะผ่านควบคุม ข้อภาคใต้ไว้ตามลูกศรสีดำเลยนะครับในขณะที่ลมล่างฐานฝน850เฮกโตปาสคาลนะ วันนี้เต็มระบบนะฮะเต็มระบบแน่นอนครับลมมรสุมแนวพัดแผ่เป็นแพใหญ่เป็นแนวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เซาเวสนะฮะปกคลุมประเทศไทยไว้ทั้งหมดตามลูกศรสีเหลืองพี่น้องจะเห็นว่าการเคลื่อนของลมล่างในวันนี้วันที่12เนี่ยแน่นและแรงเป็นบางจุดนะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีสีสเกลพื้นลมเป็นสีไข่ไก่เห็นไหมครับนั่นเลยนะตามวงกลมนะวงกลมแถวๆนั้นนะความเร็วน่าจะเกิน26น็อตขึ้นไปนั่นหมายถึงว่า 49-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนั่นก็หมายความว่าเมื่อความเร็วลมของลมฐานเมฆหรือฐานฝน850นะฮะพัดผ่านพื้นที่ใดในระดับนี้ก็มักจะยกตัวได้ดีทำให้มีฝนโดยอัตโนมัติฮะโดยไม่ต้องอาศัยปะทะเขาหรือพัดสอบกันเลยในพื้นที่ดังกล่าว ฝนก็จะเทลงมาง่ายๆกว่าเขานะฮะพัดไปแล้วนะมันแรงพอเดากันออกนะครับสำหรับพื้นที่วันนี้ พื้นที่ไหนฝนตกดีโดยทั้งนี้จากทรงลมบนตอนแรกถ้าพี่น้องจำกันได้ฮะส่วนที่พัดประสานนะไปในทางเดียวกันกับทรงลมล่างแน่นๆนะฝนก็จะยกตัวดีได้ตรงไหนครับตรงไหนบ้างก็ตรง น่าจะกรอบสี่เหลี่ยมแถวเหนือบนด้านตะวันออกเห็นไหมครับตรงนี้ฝนก็จะกระจายพื้นที่ดีกว่าเขาในภาคเดียวกันแต่ทางใต้นะฮะแม้ลมล่างจะพัดแรงพี่น้องดูแนวลม ลมล่างจะพัดแรงแบบเป็นเซาเวสแต่ลมบนไม่เป็นใจฮะสวนเป็นลมใต้นะ สวนเป็นลมใต้ขึ้นไปฝนก็จะเบาลงนิดหน่อยแต่ก็มีฝนตกนะฮะสำหรับภาคใต้ก็จะเบากว่าภาคเหนือถูกไหมครับ ต่อไปนะฮะเช้าๆเนี่ยเพียงแค่พี่น้องฟังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าวันนี้หรือวันนั้นๆวันไหนนะฮะ มีลมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงอะไรเนี่ย พี่น้องไม่ต้องไปส่องเลยจังหวัดไหนพี่น้องแค่มองแดดรอบๆบ้านนะฮะก่อนถ้าเช้าแดดดีๆนะตกบ่ายค่ำเตรียมกระมังได้เลยครับไม่ต้องไปรอฟังรายละเอียดจังหวัดตกที่ไหนบ้างนะมองรอบตัวก่อนครับและฝนก็จะมาจากทิศตะวันตกนี่คือลักษณะของฤดูฝนนะครับ ดังนั้นลักษณะเช่นนี้วันที่ 12 7โมงเช้าวันนี้ถึง7โมงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 13 ประเทศไทยก็จะมีฝนกระจายตัวโดยทั่วไปจากเล็กน้อยไปถึงปานกลางนะโดยภาคเหนือจะมีฝน60%ของพื้นที่มีฝนตกปานกลางขึ้นไปได้บางส่วนในบริเวณจังหวัด ลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีปริมาณฝน40%ของพื้นที่ภาคโดยมีฝนปานกลางขึ้นไปตกได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครอุดรธานีนครพนมยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ และจังหวัดสุรินทร์นะฮะภาคกลางก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ฮะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้แถวไหนครับเอาแถวแรงๆด้านตะวันตกส่วนใหญ่ก็คือบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองกาญจนบุรี และก็จังหวัดราชบุรีพื้นที่จังหวัดไหนที่ผมไม่ได้เอ่ยไม่ได้พูดออกไปนะครับมันก็ตกนะครับแต่มันก็อาจจะตกเฉลี่ยกันไปภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่มีปริมาณฝนตกปานกลางส่วนใหญ่พื้นที่จังหวัดนครนายกและปราจีนบุรีสำหรับภาคใต้นะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่มีฝนตกปานกลางส่วนใหญ่ก็ ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และไปที่สุราษฎร์ธานีปัตตานียะลานราธิวาสนะฮะคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง1เมตรฮะฝั่งอันดามันคลื่นสูง2เมตรขึ้นไปนะฝั่งอันดามันพี่น้องก็ ดูเดินเรือระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันครับสวัสดีครับ